สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าป่าสุภุสุกนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันเลยจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ
แซ่
บพี่น้องมื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บแล้วกับพี่เตยพาแซ่บพามากิน
บ
อันตำตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ตำตีนไก่
ตำตีนไก่แล้วก็ผักมีหยังมีแต่ผักกระถินเลยแล้วก็มีข้าวปุ้นพี่น้องเมืองพี่น้องอันน้ำเตรียมได้เนี่ยกินเสร็จปุ๊บกระโดดปั๊บเลยพี่น้องฮ้อน
ดิ้งกลางสิ
มาจ้ามาจ้ามากินน้ำกันจ้า
เอาจะมาจ้า
ตีนไก่อันต้มไว้แต่เมื่อคืนเนี่ย อืมพี่เตยพี่เตยย่างแบบถุงมาทำไมใส่กระดูกไปครับ
ขอเวลาแป๊บ
อืมลืมบอกลืมบอกไปตามไปเบิ่งว่าน้ำปลาแดกสูตรพ่อน้องเตยเด้อพี่น้องเด้อสูตรพ่อของพี่เตยพาตักแซ่บแซ่บเพิ่นต้มยังไงก็ไปขอเพิ่นนะเพิ่นขอเพิ่นเอาให้
อืมเฮียมา
มากินกับตำบักหุ่งอืมก็เผ็ดอยู่เอาขออนุญาต
เผ็ดนะเนาะ
ครับปุ่น
บาดันบาดันมาบักพริกบ่เผ็ดเด้นั่น
ขอบคุณท้องท้องแป๊บนึงพี่น้องขอบคุณท้องท้องเพราะว่ามันอาจจะมีอาการแสบท้องกำเริบโอ๊ยพูดเลยแสบท้องกำเริบก็เอาข้าวปุ้นไป เอาข้าวปุ้นไปจิ้มปลาแดกคือเก่าอืมครับตีนไก่โลนึงนี่พี่น้องแบบต้มเปื่อยตาหังบ่เปื่อยระดับละลายในปากนะเป็นเพราะเห็นไงแหนเออแหน <laughs> พี่น้องคุยอยู่แหนป่ะยังแหนไม่ยังพี่เต๋อ
แทะ
เออนะพี่เต๋อภาษาอีสานสุดยอดพี่น้องแปลเป็นภาษาไทยได้สุคำมันมาพี่เต๋ออุญุอาญะ
ยุ่งเหยิง
ซัมมาแจะ
ตอแหล
เอ็ดเป็ด
น่าเกลียด
อืดหืดอาดหาด
ซกมก
โคโลเคเล
ชิ้นใครชิ้นมัน
โงย
หงายหลัง
แคทแลด
สั้น
อะเนาะ
นิดหน่อย
สวดโมกโกก
เยอะจนนูนออกมา
ปึกซึก
หนา
เล็มเล
ไม่น่าดู
<laughs> แพ้แว่
ตะมุตะมิ
แหล่ปื้อปื้อ
ดำปีดปี
ปึกกลึน
โง่เขลา
สอหล่อแสแหล่
สาระแน
เปิดอาดหลาดละพี่น้อง
หนี
นี่ก่อนนะทุกคน
หนีก่อนนะทุกคน
<laughs> เอาก็เปิดอาดหลาดเนี่ยเปิดอาดหลาดแล้วพี่น้อง นี่ก่อนนะทุกคนเป็นไงเป็นไงพี่น้องเป็นไง พี่น้องใช่ปะ มาแม่จะบา แปลแทบจะไม่ได้เขาเข้าใจความหมายเนี่ยแต่เขาไม่สามารถแปลภาษากลางได้ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษคือคือสามารถแปลได้ พี่น้องลอง คอมเมนต์มาเด้อว่า แต่พี่เตยแปลเป็นยัง พี่เตยแปลได้เบิด จังซี่เด้
พี่น้อง คอมเมนต์ภาษาอีสานมาที่ คิดว่าเตยพาแซ่บบ่รู้
อยากเออคิด อืม
คอมเมนต์มาเลยเด้อจ้าเดี๋ยวสิตอบให้เบิ่ง
คิดว่าเออคิดว่าพี่เตยพาแซ่บสิแปลบ่ได้ คือว่า จากที่แม่ชบา หามาแล้วก็ถามพี่เตยนี่ได้สุคำพี่น้องจนงึดนะ แม่ชบาจนงึด แซ่บ
จะโดดน้ำไหมนี่ ฮ้อนแฮง
แซ่บพี่น้อง มันเข้ากันยังไง เดี๋ยวคิดกัน นี่คำมันอย่างอีกหน่อย พี่เตยคิดด้วย
เดี๋ยว
พ่อบอกพี่เบ้เอาไป ต่อไป
หยัง
พ่อบอกพี่เบ้อย่าง
โพโวเพวี
พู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  นั่นปะ
เต่าเอ้ยเต่า
อืม แซ่บพี่น้อง กินนะจ๊ะกิน ตอนนี้จ้ะ คุลูคิรี เอาไป
เออ
อุญุอันนะอะไรเนาะ
อืม
ขัว
ฮะ
ขัว
ครัว
บ่รู้
ขุด
ขัว
ขุด
มันเป็นขัวหอยเนี่ย ขัว
ขุดหรือหา
<laughs> อันนั้นขัวหอย
บ่
อันนี้ขัว
ครัวยัง
ขัวที่เป็นคำสรรพนาม มันเป็นคำกริยา สะพาน สะพานเขาเรียกว่าขัว
บ่
อืม แพะ
ตาเตะบ้าแซ่บพี่น้อง มาลึงถึงถืด
เรื่องถึงถืดเตะ มาลึงถึงทืด ขออนุญาตคิด มาลึงถึงทืด มาลึงถึงทืด ยังดีปะ วุ่นวาย ได้ปะ เข้าปะ มาลึงถึงทืดมา
มาลึงถึงถืด
หลายคำมันก็แปลภาษาไทยไปแล้วพี่น้อง แปลภาษากลางไปแหละ
รู้รู้แต่ว่ามันแปลว่าหยังซื่อ
ว่าหยัง
บ่แม่นหยังก่อนบ่บ่ถูก เว้าได้ แต่ว่าบ่รู้ แปลแปลเป็นไทยบ่ได้
แปลอืมแปลภาษาไทยบ่ได้แต่ว่าเข้าใจความหมายเนาะพี่ตัวเนาะ
แม่น
น่าอธิบายเป็นภาษาไทยยาก
อธิบายบ่ถูกนะ
น่าสิบ่ลงถุง พี่น้องแซ่บแซ่บ อืมกินอยู่หลังบ้านมาสบายพี่น้อง เป็นยังก็กินอยู่อยู่ เตรียมอาบน้ำ เปิดน้ำอาบมื้อ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วพี่ตึกก็เปิดเรียนแล้วพี่น้องเรียนไม่สบายที่โมกิน บางครั้งได้วางแผนอยู่ว่า คันพี่เตยเปิดเทอมกระถิน น่าจะอาจจะกินกะเพราอยู่
กินกับอำเภอ
อำเภอกับไปโรงเรียนนะ
เออเนาะ กินกับน้องนานามิ
อืม
เผ็ด บ่ได้ตดเด้อพี่น้องเสียงอันนี้
ผมกิน ผมกินอยากตีนไก่เนาะ ให้แซ่บไปเตยปะ กะทินะพี่น้องกะทิตีนไก่ มันข้าวหวานอ่ะอยากกินว่ะ แกให้จะแซ่บ
เราก็สิว่า กินนี่ยังตดปอดๆแปดๆอยู่ เผ็ดดินี่
ไปเอาซอสมา แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืมเผ็ดด้วย ไปทำดีกว่า
อ้อแอบ
อ๋อแอบอะ กวนตีน
อืม พี่เจอนะก่อนนะฮะ ไม่บอกพี่เตยเอา สั่นไหมน้ำ
อ้อแอกอะกวนตีน
บ่เบาบ่มวน
เอ้า เขาแปลงสิเด้
รวมเท้า
กวนบาทา สิบะ
อืม
กวนอ้อแอกอะกวนบาทา
ครับ
ยาอ่อแอ โดนเลยบ่นี่
รู้ไหม ปากปูด้วย
เผ็ดนะบักเผ็ดนึง ใส่ว่าบ่เผ็ด
ตอนซิมออกมาบ่เผ็ด มันพริกเศร้าหน่อย ไม่แห้ง
อุ้ยเพิ่นปิดน้ำแล้วหรือพี่ว่าปิด
ปิดมันนั่นมันดังขึ้นมันสิแตกไหม
มันบ่ได้นั่น
บอบอบอเจียงก่อนแตกเบา
มันบ่ได้สิแตกมันทันได้ฮอดอัน
กันยา
มันทันได้บอกอยู่นะ
ลองขบขากขบขากเนาะ
หมดเวลาสนุกแล้วสินะ
แตกมากมันไม่เงินซื้อมาได้ถึงอ่ะ
บริษัทแล้ว
มันมีประโยชน์ยังนะ
โอ้ยยาไม่ประโยชน์เหรอ
เอานี่อัน น้องสาว แม่ชบา หน้าหน้า
หน้าน้องชบา
อืมซื้อค่ะ เขาจะเรียนนะพี่น้องนะ สอง เหลือสี่อัน
สาม
ถามบ่
สอง หนึ่ง
ไปกันนะพี่น้องจ้ะ ไปน้ำพี่ตึกก่อน
พี่น้องอู้ยังสบายมากเลยอะ
<coughs> ไม่ปกติลงคอ โอ้ ไปแล้วจ้า
หอน
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยจ้ะ อย่าลืมกด subscribe และก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อ
เป็นกำลังใจให้แม่ชบาพาแซ่บไปด้วยจ้าเพชรคักแล้ว
จ้า คลิปนี้มูลเป็นปากปูเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ไปเลยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า